สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ user ทุกท่านเลยนะคะ เจอกันอีกเช่นเคยอยู่แล้วแหมดีเจสวยขนาดนี้ user ไม่เข้ามาก็แปลกแล้วล่ะ ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยวันเนี้ยก็ต้องหาอะไรสนุกเล่นกันแล้วล่ะค่ะ วันเนี้ยมีให้ user เลือก 2 อย่าง ว่า user อยากให้ซัมเต้น หรือว่า user อยากให้ซัมร้องเพลงคะ
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกันใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันหรือไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่
อุ๊ยเชี่ย
ยาซัมชุนชุจาทอชิมิจนา
มันพูดอะไรของมันวะฟังไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยเรามาร้องเพลงเพราะๆให้ user ฟังกันดีกว่าน้องซ้ำ
อย่าไปสนใจเลยแก่ๆแบบนั้นน่ะสวยๆอย่างเราอ่ะมาเต้นกันดีกว่า
แล้วอย่างนี้แถวบ้านเขาเรียกว่าสวยแล้วเหรอโอ้ตาบอดกันทั้งนั้นแหละที่สวยอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่หล่อแล้วเหรอเนี่ย
อะไรแต่งตัวอะไรยังไงอย่างเงี้ย
สวยกว่าแม่แกแล้วกันเนี่ยไอ้จิ้งจกไอ้กระต่ายน้อยไอ้ยาจกซู
อันนี้อะไรโซดานึกว่าโซเดียมโหแล้วนี่แต่งตัวอะไรเนี่ยดูไม่ได้อะไรเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
ไปอยู่หน้ารถสิบล้อเลย
จับนก
โอ๊ยหยุด เลิกทะเลาะกันได้แล้ว เรื่องเนี่ย ให้ user เป็นคนตัดสินดีกว่า
เตรียมตัวพบกับ VS Mode โหมดใหม่ล่าสุดของ TalkTalk ที่จะโชว์การไฟด้วยของขวัญที่สนุกสนานยิ่งขึ้น แล้วพบกันที่ TalkTalk